ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โอนเงินช่วยแต่ไม่มีใครรู้ แท่ง ศักดิ์สิทธิ์ โอนเงินช่วยเหลือเฮียหมูบางรักซอย9เชื่อว่าหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาและรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสมเจตพยัคฆ์โสหรือเฮียหมูบางรักซอย9เจ้าของร้านขายข้าวและของชำ ในซิทคอมระดับตำนานอย่างบางรักซอย9ที่โด่งดัง และเป็นผลงานที่สร้างชื่อให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างมาก และด้วยบุคลิกที่โดดเด่นและอารมณ์ดีทำให้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างยาวนานหลายปีแต่ช่วงระยะหลังต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่เห็นหน้าค่าตาของเฮียหมูทางหน้าจอทีวีแล้วหลังจากที่ซิทคอมบางรักซอย9ลาจอไป โดยในส่วนนี้ทางด้านเฮียหมูนั้นยอมรับว่ากระทบกับชีวิตมากๆหลังจากไม่มีงานตนเองมีภรรยาและลูก5คนที่ตนเองต้องทำหน้าที่เป็นเสาหลักของครอบครัวแต่รายได้ไม่มีเหมือนก่อนทยอยเอาทรัพย์สินที่มีออกไปขายเพื่อนำเงินมาใช้มากินจนตอนนี้แทบไม่เหลือแล้ว โดยทางด้านเฮียหมูยังได้เล่าความประทับใจถึงนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างแท่ง ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ว่าตนเคยไปขอความช่วยเหลือขอยืมเงินซึ่งทางด้านแท่ง ศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ยืมโดยไม่มีท่าทีใดๆ พร้อมกับกล่าวประโยคสุดซึ้งว่าผมอยากช่วยเหลือไม่ต้องเอามาคืนนะ ซึ่งทำเอาเฮียหมูนั้นกล่าวว่าแท่ง ศักดิ์สิทธิ์ คือคนที่มีน้ำใจจริงๆและอยากขอบคุณมากๆที่ช่วยเหลือ และจะไม่มีวันลืมบุญคุณแท่ง ศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ